เราคือคนพัทยาที่กำลังจะไปเที่ยวเกาะล้านครั้งแรก ตอนนี้เราถึงที่ท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปบนท่าเรือกัน ถึงแล้วจ้าท่าเรือหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะเดินไปหารถที่พัก วันนี้ทริปนี้เราพักที่ Pause Resort เกาะล้านนะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ ไปหาอะไรกินกันเป็นมื้อเที่ยงนะ อันนี้มอเตอร์ไซค์ที่นาวใช้เป็นของโรงแรมนะคะ เป็นของพอร์ต ก็ทางที่พักเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วย นี่กำลังขับหาร้านอาหารร้านข้าวอยู่ ยังไม่เจอเลย แล้วจ้า โอเค ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆที่พัก เราเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน เมื่อกี้ตอนเที่ยงเรากินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไปขับรถเล่นกัน แล้วเราก็เข้ามาเช็คอินในที่พักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบไปพักเหนื่อยมาแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้จะพาทุกคนอะมาดูที่พักที่พัก Pause Resort เกาะล้านนะ ห้องที่นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ loft นะคะ ก็จะมีของวางนิดนึงเพราะว่าเราเอาของเข้ามาแล้ว อืม เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เห็นปะพออาบน้ำแล้วมันก็จะเห็นวิวด้านบนอะคือสวยมาก แล้วก็อันนี้จะแต่งเป็นต้นไม้สีดำ จริงๆนาวไปดูห้องอื่นมาแล้ว ห้องอื่นอะก็จะแต่งเป็นอีกแบบนึง ต้นไม้ที่แต่งก็จะเป็นอีกแบบนึง คือแต่ละห้องอะจะแต่งไม่เหมือนกันเลย ก็สุดยอดนี่คือห้องนอนของเรา โอเค เห็นที่พักเป็นพอประมาณแล้วแหละ แต่อยากให้ดูมุมเนี้ย มุมเนี้ยแต่ละห้องอ่ะจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบเป็นเก้าอี้นั่งเป็นต้นไม้ คือถ้ามีแสงแดดลงตรงเนี้ยจะถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยจะบ่ายสามโมงแล้ว คือเราอ่ะจะไปปิกนิกกันตอนบ่ายสาม เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนปิกนิกเลยเนาะ นี่เราอยู่ที่หาดนวลเกาะล้านแล้วนะคะ อันนี้เรากำลังจะมาตั้งปิกนิกกัน แล้วก็มีพี่เขาตั้งปิกนิกให้นะคะ ตอนนี้เซตปิกนิกเราเสร็จแล้วค่ะ เซตปิกนิกจากเกาะล้านพาทัวร์นะคะ ในเซตปิกนิกนะก็จะมีกุ้ง มีปลา มีหมึก มีแตงโม แล้วก็มีข้าวกะเพราไข่ดาวนะ แล้วก็มีน้ำส้มด้วย มันเยิ้มๆเลยอ่ะ ดูดิ อันนี้คือข้าวกะเพรา อืม เผ็ดอร่อยจัดจ้าน หลังจากที่เราอ่ะปิกนิกกันเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ถ่ายรูปเล่นที่ชายหาดกันนิดนึง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้ว เพราะว่ามันประมาณแบบ ห้าหกโมงเย็นแล้วอ่ะ โอเค กำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าที่พักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบาร์ le wave ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะคะ ดูน้ำใสมาก คือหาดตาแหวนอะน้ำใสกว่าเมื่อวานนี้ที่เราไปหาดนวลใช่ปะ อันนี้คือแบบน้ำแบบสีเขียวฟ้าแล้วก็แบบใสมากอะแล้วก็ทรายแบบทรายละเอียดกว่าหาดนวลนะหาดเนี้ย ที่ดูมาเขาบอกว่าให้มาที่หาดตาแหวนใช่ปะแล้วก็ มันจะมีสะพานสีขาวตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ให้เดินไปจนสุดสะพานจะมีบาร์ที่ชื่อว่า le wave อยู่ เขาบอกว่าเป็นบาร์เปิดใหม่ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน ถึงแล้ว นี่หาดสังวาน ไอทะเลหาดสังวาน ถึงแล้วค่ะบาร์ le wave ที่เราจะมากันนะ ดูบรรยากาศรอบๆนะ ชิวๆอ่ะ ถ่ายรูปเก๋อยู่เด้อ le wave เขามีค็อกเเทลแล้วก็ม็อกเทล ใครที่ไม่กินค็อกเทลม็อกเทลอ่ะเขามีแบบเป็นกาแฟด้วยอ่ะ มีทั้งแบบกาแฟร้อนกาแฟเย็น แล้วก็มีเครื่องดื่มที่แบบไม่ใช่ coffee ด้วยนะ แต่จะมีเป็นแบบ vanilla milk caramel milk แล้วก็แบบ lemon ice อะไรอย่างเงี้ย เบียร์ก็มี soft drink ก็มีอ่ะ ก็คือแบบถ้าใครแบบมาถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้กินพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็มาได้
ช่วงอวดรูปกับ Come with now สิบเจ็ดนาฬิกาถ่ายรูปที่ทุ่งดอกหญ้าที่ไม่มีหญ้า
ตอนนี้อยู่ที่เนินเขาอะไรสักอย่างหนึ่งถามคนพื้นที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของสนามกอล์ฟเก่านะ ถ่ายรูปสวยมากเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อกี้เลย บรรยากาศดีมาก นี่คือเรากำลังจะเก็บของกลับบ้านกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บของกลับบ้านแล้วก็เราจะไปขึ้นเรือกลับรอบเที่ยงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ อยู่ที่ท่าเรือหน้าบ้านกำลังจะไปขึ้นเรือกลับ คนมาเกาะล้านเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ เราถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้คนอื่นลงไปหมดก่อนเดี๋ยวเราจะลงท้ายๆ เราขี้เกียจไปเบียดคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนไว้พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย